สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อป ดอท คอม ครับ วันนี้ก็จะมา review ตัวชุดกล้องวงจรปิดนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวอุปกรณ์ครบนะฮะ มีกล้องให้ สี่ ตัวพร้อมกล่อง ดี วี อาร์ ครับ เรามาดูตัวแรกก่อนครับ เป็นกล่อง ดี วี อาร์ ครับ กล่อง ดี วี อาร์ ตัวนี้จะเป็นตัวกล่อง แปด Channel นะฮะ ซึ่งสามารถต่อกล้องได้ แปด ตัวครับผม ต่อไปเป็นตัวกล้อง กล้องจะเป็นกล้องอินฟราเรดนะฮะ กล้องอินฟราเรดสีนะครับผม สามารถถ่ายทั้งกลางวันกลางคืนได้ และถ่ายทั้งได้ทั้งใน indoor และ outdoor ครับ จะมีมาให้ สี่ ตัวครับผม ส่วนตัวกล้องนะฮะ อันนี้คือส่วนอุปกรณ์ใช้กับกล้อง อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ครับ ที่สามารถต่อกับกล้องแต่ละตัวได้เลย ให้มาครบชุดก็สี่อัน ครับผม และนี้จะเป็นขายึดขายึดเหล็กนะฮะ ของกล้องแต่ละตัวจะมีให้สี่อันเหมือนกัน ส่วนมาดูเรื่องของสายกันครับ สายจะมีให้หนึ่งร้อยเมตรนะฮะ เป็นสาย อาร์ จี หก ครับผม สามารถตัดต่อเองได้เลย เลือกความยาวได้ตามต้องการครับ เอ่อส่วนนี้จะเป็นส่วนของไส้ไก่ สามารถเอาเอ่อเอาไว้เก็บสายสัญญาณนะครับ ให้ดูเรียบร้อยครับผม แล้วจะมีส่วนของอันนี้จะมีหัว บี เอ็น ซี ให้นะครับสำหรับกล้องสี่ตัว อุปกรณ์ครบครับ สามารถติดตั้งได้ทันทีครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อป ดอท คอม ครับ